ของ NPP นะครับสำหรับ รัดท่อแก๊สนะครับ เราจะทดสอบคุณภาพนะครับ ว่าแคมรัสของ NPP นะครับจะมีความแข็งแรง และ มี ความสามารถพอที่จะ ใช้งานจริงในสถานการณ์จริง นะครับนี่ครับ เราขันติดตั้งกับถังแก๊สนะครับซึ่งเราต้อง ขออนุญาต มียางรัดเพื่อความปลอดภัยนะครับของถังแก๊สนะครับ นะครับ นะครับเราจะ ลองเทสนะครับ ลากเลยครับ ลากเลยครับ นี่นะฮะ มีการลากนะครับ นะครับ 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 นี่นะฮะ นะครับ เทสนะครับเทสโดยการยกนะครับ ยกนะครับ ยกนะครับอ่าเดิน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 ลากเลยครับเดินถือเดินถือให้ลอยเลยนะครับเดินถือให้ลอยเลยนะครับ เดินนะครับ นะครับ นะครับ อ่าโอเคครับ ครับอ่าวางเลยนะครับเราจะมาดูกันนะครับ นะครับ ลองกระชากดูนะครับคนหนึ่งจับแล้วคนหนึ่งกระชากสายนะครับกระชากเลยนะครับกระชากเลยนะครับ อ่านะครับกระชากเลยนะครับออกแรงกระชากเลยนะครับโอเคครับ นะครับให้เห็นนะครับ คุณภาพของเหล็กรัดท่อ NPP นะครับ